คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมางานที่ชื่อว่า KOAN Showcase
ครับ
นะครับก็คือเป็นงานของบริษัท KOAN นะครับที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์มากมายจริงๆอยู่ด้านหลังนั่นนะฮะเป็นป้ายเฉพาะโลโก้นี่ก็มากมายจริงๆ
ใช่ครับ ครับ ครับ
วันนี้เป็นวัน showcase ของบริษัท KOAN ซึ่งเขาจะเอาผลิตภัณฑ์ทั้งหมดทั้งที่มีแล้วและยังไม่เปิดตัว
ถูกต้องครับ
นะฮะ
ครับ
ยังไม่ได้เปิดตัวยังไม่เปิดราคาในประเทศไทยเอามาโชว์เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเดินทัวร์กันนิดนึงเราอยู่กับคุณฟลุ๊กครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะเชิญเลยครับคุณฟลุ๊กเริ่มต้นจาก
ครับ ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ ครับผม ได้ฮะ ก็เริ่มต้นจากแบรนด์ Nothing Phone นะฮะ
Nothing ก่อนเลย Nothing Phone 3A นี่เปิดตัวไปเรียบร้อยนะครับมีทั้งตัวโปรด้วยนี่สวยงามนะครับ
3A ใช่ครับ เปิดตัวไปเรียบร้อย ใช่ ส่วนตัว Pro จะอยู่ด้านนี้ครับอันนี้เราจะมีด้านนี้จะเป็น 3A Pro
นะ ด้านนี้จะเป็นตัวโปรนะฮะ นี่ใ
ที่เพิ่งเปิดตัวไปวันที่ 1 นะครับ
ครชอบโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนที่เขาสามารถมีไฟ LED อยู่ด้านหลังได้
ครับ ใช่ฮะ
นะครับก็มาตัวนี้เลย
แล้ว Grip Interface ก็มาได้เลยครับ
นะฮะกับอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่คุ้นเคยกันดีอันนี้คือหูฟัง
อันนี้กล้อง Shock ครับผม
Shokz นี่คือ Shokz Open Fit 2 นะครับเปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าสายออกกำลังกายนะฮะหรือว่าคนที่ต้องการฟังหูฟังแบบว่าในขณะออกกำลังกายไปด้วยว่ายน้ำด้วยยังได้เลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะมีบูธของ
ใช่ไหมฮะ
Shokz อยู่ข้างในนะ เดี๋ยวไปลองติดตามชมกัน เพราะว่าข้างในก็จะมีตัว
นี่
Product Line เนี่ยค่อนข้างที่จะครบครับผม
ครับผม ด้านโน้นครับเชิญคุณฟลุกด้านโน้นครับอันนี้ผม
ได้ ครับ
request เองเลยผมชอบตัวนี้เป็นพิเศษ
ตัวนี้เป็นกล้อง
นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ
ใช่ครับที่เรายังไม่ได้เอามาขายนะฮะ
นะฮะ อันนี้ยังไม่เปิดตัวบ้านเรา
ยังไม่เปิดตัวบ้านเรานะฮะเป็นแบรนด์
ใหม่เอี่ยม
Vision Kids เป็น กล้องสำหรับเด็กนะฮะ
Vision Kit กล้องดิจิตอลสำหรับเด็กคุณผู้ชมครับดูขนาดของเขาสิครับ
ใช่
ปุ๊กปิ๊กมากๆเลยนะฮะเล็กตุ้มจิ๋วแล้วก็
ฮะ ครับ
สามารถทำอย่างนี้ได้ฮะเดี๋ยวผมกดค้างไว้นะฮะ
ครับ
กดค้างไว้เขาก็จะเปิดนี่ฟลิงขึ้นมามีจอ LCD อยู่ด้านหลัง
ครับ
ถ่ายรูปได้ไม่รู้ถ่ายวิดีโอได้หรือเปล่าครับ
ตัวนี้ถ่ายวิดีโอได้เช่นเดียวกันครับ
ถ่ายได้ด้วยนะฮะโอ้โหแต่นี่จอเขาสว่างมากนะฮะในกล้องผมนี่ถึงกับสว่างเบอร์เลยทีเดียว
ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับผม
นะฮะถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้ขนาดเล็กน่ารัก
ตัวนี้ 20 ล้านพิกเซล
20 ล้านพิกเซล
ใช่ครับ
ตายแล้วตัวนิดเดียวทำได้ขนาดนี้เลย
ครับ แล้วเขาก็จะมี micro SD card
อันนี้ ผมว่าอัน นี้เด็กเด็กไม่อยากได้ครับ
ผู้ใหญ่
อันนี้ผู้ใหญ่อยากได้ครับ
ถูกต้องทีแรกมันเป็นกล้องเด็ก ตอนนี้ Vision Kit นี่มาจากญี่ปุ่นใช่ไหมครับ แต่ว่าในส่วนของตัวเด็กๆเนี่ยแน่นอนว่าเขาชอบอยู่แล้ว
ฮะ ฮะ
ทีนี้ตัวที่คนที่ไม่ใช่เด็กเนี่ยเขาก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันดีไซน์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่า
<laughs> น่ารัก
ใช่น่ารักแล้วก็ถูกใจวัยรุ่นวัยทำงาน
ฮะ
แล้วก็ด้วยราคา price point เนี่ยที่ไม่แรงนะฮะตัวนี้น่าจะประมาณหลักพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ครับ
โอ้โห อุ้ยเหรอฮะโอ้โหน่าสนใจมากมากนะฮะ
ก็ตัวนี้ก็น่าติดตามนะฮะ
น่าสนใจมากฮะ
ก็ตัดสินใจน่าซื้อ
จะขายเมื่อไหร่ครับตัวนี้
เร็วๆนี้ครับ คิดว่าน่าจะประมาณเมษาพฤษภา
ว้าว ผมรอซื้อเลยคนแรกๆสีเหลืองจองไว้ก่อนเลยได้ไหมฮะ
ครับผมได้ครับ
pre-order ได้ไหมฮะ
ตัวนี้ยังไม่มี pre-order แต่ว่าเดี๋ยวสินค้ามาแล้วก็เดี๋ยวติดตามทาง KOAN แล้วกันครับ
นี่
เรามีสื่อสารครับ
ได้ครับนี่แล้วตัวนี้ครับมาอยู่ใกล้ๆกันเลย
ตัวนี้เบียวก้าเบียวก้าเป็นในส่วนเขาคือปืนนวด
ฮะเขาคืออะไรครับ อ๋อปืนนวด
ใช่ครับ
โอ้แต่ออกแบบมาแบบว่ารูปทรงน่ารักมากอ่ะ
ที่มาพร้อมกับหัวต่างๆใช่ไหมครับ
อ๋อแล้วหัวนวดก็เป็นทรงปุ๊กปิ๊กแบบนี้โอ้นี่เป็นแนวแฟชั่นเลยนะเนี่ย
ใช่ฮะ อันนี้ใช่ อันนี้เหมาะสำหรับแบบชาวออฟฟิศโอ๊ยขออภัยอันนี้น่าจะ
โอ้โห
โอเค
ฮะ นี่เป็นไงฮะเนี่ยฮะ
ต้องดันเข้าไป
แบตน่าจะหมดไหมฮะ
แบตน่าจะหมดฮะ <laughs> น่าจะน่าจะเป็นที่นี่มาก
สาธิตกันทั้งวันละนะฮะ โอ้แต่ผมดูไม่ออกนะว่าเป็นเครื่องนวดแต่พอชี้ให้ดูแล้วเข้าใจเลยนะฮะว่าเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวเครื่องนวด
ใช่ฮะ ครับ
แบบนี้แล้วก็จะมีตัวที่เป็น อุปกรณ์แบบเปลี่ยนหัวได้ใช่ไหมฮะ
ใช่เป็นเปลี่ยนหัวได้ เป็นน้องกระต่ายน้องแมว
เขาก็จะเปลี่ยนหัวได้
คือปกติเนี่ยลูก
นะฮะ
ผู้บริโภคเนี่ยเขาชอบวัยทำงานแล้วกันครับ
ใช่
เป็นพวกอยู่แบบออฟฟิศก็ชอบนวดอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ออฟฟิศซินโดรมนะ
ออฟฟิศซินโดรม
ใส่เข้าไปเลย
แล้วนอกจากนวดอย่างเดียวเนี่ยแล้วมีไอ้พวกน้องแมวน้องกระต่ายเนี่ย
<laughs> ทรงมันน่ารัก
ยิ่ง ยิ่งยิ่งยิ่งเป็นอะไรที่
มันทำให้การนวดดูไม่เป็นการนวดอะครับ
ใช่ใช่ครับ เนี่ยฮะแล้วก็มีเปลี่ยนหัวต่างๆอะไรอย่างนี้ได้นะฮะอันนี้ก็ปรับได้ 3ระดับ
<laughs> ดีดีดีโอ้โหนี่ โอ้ยสั่นดีนะฮะสั่นดีโอ้โหนวดดีเลยนะเนี่ยโอ้โหแป๊บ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 เลยโอ้โหตึ๊ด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 เลยเนี่ยสั่นสะเทือนเลย
ใช่ครับ <laughs> ครับผม
ดีเลยครับดีเลยครับน่าสนใจตัวนี้ขายยังครับ
ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้ขายอีกแล้ว
ตัวนี้ต้องตัวไอแบรนด์ข้างหน้าส่วนใหญ่ก็จะยังไม่ได้เข้ามาขาย
นี่วันนี้เรามีแต่ผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่เปิดตัวยังไม่ขายเท่านั้นเลยนะฮะ
ครับ ครับ ทางด้านนี้ก็เป็นเคสโทรศัพท์นะฮะ
เคส อันนี้เป็นเคสแบบแบรนด์เนม
ใช่ครับเป็นนี่
นะครับก็มี Lacoste มี Guess นะฮะด้านนู้นมี AMG ด้วยโอ้โห
ครับ คาร์ลากาเฟลครับผม
นี่ Lagerfeld นะครับนี่โอ้โหแล้วด้านนู้นมี AMG เดี๋ยวพาไปดู AMG พาไปดู
ครับ
AMG นิดหนึ่งนี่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 โอ้โห นี่ใครขับ Mercedes AMG ต้องตัวนี้เลยนะนี่แล้วนี่ของ Guess นะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนี่คุณผู้ชมดู สวยทั้งนั้นเลยโอ้โห
ครับผม
นี่ผลิตภัณฑ์เยอะมากนะฮะของทางฝั่ง KOAN เนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวเชิญ ดูทางนี้
เยอะมากนี่ดูแค่โลโก้ที่ป้าย backdrop งานก็รู้นะฮะมากมาย
ตัวนี้เป็น
อันนี้คือ
Smart Ring ฮะเป็นแบรนด์ Ringcon ที่ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้เปิดตัวเหมือนกันแต่ละ
ก็ยังไม่มาเช่นกันนี่ของใหม่เช่นกัน
ใช่ อันนี้ของใหม่เช่นกันครับ
ฮะ
ตัวนี้เป็น Ringcon Gen 2 นะฮะ ซึ่งดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะบางกว่า
ว้าว
Gen 1 ที่ผมใส่อยู่เป็น Gen 1 นะฮะ
นี่ฮะ อ๋อ Gen 1 อันนี้ Gen 2 แล้วด้วย
จริงๆอันนี้ Gen 2 เขาก็จะมีความบางกว่า
โอ้บางกว่าเดิมนะฮะบางกว่าเดิมก็ใส่สบายกว่าเดิม
นะครับบางกว่าเดิม ใช่ฮะสำหรับตัวผมเองที่ไม่ชอบใส่
นะฮะ ฮะ
สมาร์ทวอช
ฮะ
แต่ผมกลับใส่ตัวแหวนแทนใช่ใช่ใส่นอนใช่ครับ
ใส่ตัวนี้แทนใส่นอนก็ยังได้
ทุกวันนี้ใส่นอนใช่ครับ
ไม่รู้สึกอึดอัด ดีเลยครับโอ้นี่แบรนด์ใหม่นะครับ Ringcon นี่ นะฮะเก๋เลยทีเดียว ผู้คนมากมายเซเลบเต็มประเทศไปหมดนะฮะมาอยู่รวมกันอยู่ที่นี่แล้ว
เดี๋ยวขอแนะนำ
มาอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งครับ
ตัวนี้กำลังจะนำเข้ามาขายตัวนี้คือแว่นว่ายน้ำใช่ครับ
อันนี้คือแว่นว่ายน้ำ
เป็น Smart Goggle
ฮะ
ตัวนี้เขาจะมีตัว
AR อยู่ข้างใน
ข้างในใช่ครับเป็น
แล้วฮะในขณะที่เราว่ายน้ำเราต้องดู AR ด้วยครับ
ใช่ เพราะว่าเพื่ออะไรฮะ เพื่อว่าในตัวนี้มันสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไร ดูในเรื่องของระยะทางที่เราว่ายไปนะฮะ เราอยู่ pace เท่าไหร่ stroke เขาเป็นเท่าไหร่
อ๋อ บอกข้อมูลการออกกำลังกายตอนนั้นเลย
ถูกต้องถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดนะ
แล้วก็สามารถใช้ได้
มันเปิดให้ดูได้ไหมฮะมันรันได้ไหมฮะตอนนี้มัน
ใน ได้ครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ
แต่เราไม่ได้ว่ายเราจะเห็นข้อมูลได้ยังไงฮะ
ข้อมูลต้องว่ายก่อนครับ <laughs> ตัวนี้แล้วก็ต้องconnect
<laughs>
กับแอปเขาตัวนี้เขาจะมีมอนิเตอร์ใช่ครับ
อ๋อเราต้องส่องเข้าไปใกล้ๆอ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อนี่ไงผมเห็นแล้วผมเห็นตัวหนังสืออยู่ข้างในละนี่โลโก้ก็ขึ้นอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับครับผมใช่ใช่
ใช่ไหมฮะอ๋อนี่เอง
นะฮะจะมีแค่ด้านเดียว
โอ้หลักการเป็นอย่างนี้เลยมีข้างเดียวมีข้างเดียวอ๋อ
ใช่ครับ สามารถใช้ทั้ง Open Water ได้แล้วก็เป็น
ฮะ
ในสระว่ายน้ำได้เหมือนกัน
โอ้โหดีเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ล้ำมากๆเลยนี่นะฮะล้ำหน้าโชว์ก็เอามาโชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
นะครับ ครับ ครับผม
นะครับส่วนตัวนี้ครับ
ส่วนอันนี้เป็น Smart
smart กระติก
Bottle ใช่ครับตัวนี้
<laughs>
ก็ทุกวันเรื่องของสุขภาพนะฮะ
ฮะ ครับ
ก็โดยเฉพาะคนที่ออฟฟิศหน้าออฟฟิศแล้วก็
ฮะ
อาจจะไม่ได้ มีเวลาที่จะไปดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยก็จะเข้ามาช่วยเขาเรียกว่า motivate
คือเขา counting
ใช่ใช่
เขานับจำนวนการว่ายน้ำของเรา
ไม่ไอตัวนี้ให้ดื่มน้ำ ว่า
คอยเตือนเรา noti
คอนเตือนเราใช่ใช่ว่าเราดื่มน้ำแบบว่า
อ๋อ
วันนี้เราสมมุติเรา set goal ว่า2 ลิตรใช่ไหมฮะแล้วก็
ฮะ ครับ
set goal ว่า2ลิตรแล้วมันจะคอยเตือนเราว่าตอนนี้เราดื่มน้ำไปทั้งหมดกี่ลิตรกี่ลิตรแล้ว
เขารู้เหรอครับว่าเราดื่มไปเท่าไหร่
ใช่เพราะเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ฮะเวลาเรา in
อ๋อเขาจะจับปริมาตรของน้ำได้
ใช่ in เข้าไปเท่าไหร่แล้วก็เอาออกมาเท่าไหร่ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่บริเวณนี้
ว้าวโอ้โห ยี่ห้อ Water H
Water H ยังไม่เปิดตัวเช่นเดียวกัน
โอ้โห เช่นกัน
แต่กำลังจะเข้ามาอันนี้
<laughs> โอ้โห
very soon ฮะ ก็จะมีตัว
นะฮะ
LED light ตรงนี้แต่ขอโทษทีเพราะว่าอันนี้น่าจะลองมีคนให้ความสนใจเยอะเลยแบต
นี่ มีคนดื่มไปแล้ว
น่าจะหมด <laughs> แบตน่าจะหมด
อาจจะมีคนแอบดื่มไปแล้ว
นั่นน่ะสิครับกลัวอยู่ครับ
<laughs> นะฮะโอ้ยแต่ดีนะฮะแต่ละอย่างนี่เจ๋งๆทั้งนั้นเลย
ครับ
นะฮะ
ครับผม
มีอะไรอีกบ้างครับ
ถัดมาเป็น
นี่เขาเริ่มต้อนคนเข้างานแล้วนะฮะ
Panzer ครับ Panzer Glass ครับผม
นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
นะฮะ อันนี้ก็
ขอนำเสนอค่ะ
โอ้ยอันนี้อะไรครับเนี่ยโอ้โหทุบกันอย่างนี้เลย
เรา demo ได้ค่ะฟิล์มเราแข็งแกร่งค่ะ
นี่ คือ Panzer Glass
Panzerglass มาจากเดนมาร์กค่ะ
โอ้จากเดนมาร์กเลยอือหือ
นี่ ลองจับดูค่ะ
โอ้โหนี่ถ้าเป็นเครื่องผมนี่ไปแล้วนะฮะ
โอ้ไม่ไปค่ะ
เรียบร้อยแล้วฮะ
เราไม่ได้ทุบได้แค่นี้ค่ะ อันนี้เบเบค่ะ
ฮะ ฮะ
พี่ฟุกขออนุญาต
โอ้เอาอันใหญ่นี่เลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวนะฮะ โอ้โห
100
ไหวไหมฮะ
หนักค่ะ
โอ้โหโอ้โห กระจกไม่เป็นไรนะแต่ผมว่าโทรศัพท์น่าจะหักไปแล้วฮะตอนนี้นะฮะกระจกน่าจะข้างในนี้น่าจะสูญสลายไปแล้วฮะ
อุ้ยยังกดได้อยู่ค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ยังแข็งแกร่งค่ะ
คุณภาพแบบแน่นๆ
โอ้โหสุดยอดมากนะฮะนี่
อืม
ค่ะ
คือการทดสอบแบบ
protection ขั้นสุด
โหดร้ายมากๆนะครับเป็นการทดสอบแบบทารุณกรรมอย่างรุนแรง
ค่ะ
Panzer Glass นะครับ
มาจากเดนมาร์กค่ะ
ตัวนี้ขายยังครับ
ขายแล้วค่ะ
เริ่มขายแล้วนะฮะ
อยู่มา 8-9 ปีแล้วค่ะ ใน ICO by Copperwired
อ๋อ จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ผมไปอยู่ไหนมาเนี่ย
โอ้ ต้องได้ลงต้องได้ลง
<laughs> ทำไมผมไม่เคยได้ยินโอ้แต่
นี่ต้องนำเสนอ
สุดยอดฮะสุดยอดครับโอ้ยน่าสนใจมากแล้วก็
ครับครับ
นอกจากฟิล์ม
ปริ้นได้ด้วยเหรอครับ
เป็นเครื่องตัดฟิล์มค่ะ
ฮะ
สามารถอย่างเช่นลูกค้าเป็นร้าน
มือถือรุ่นประหลาด
Nothing Phone แล้วกันข้างๆเพิ่งออกมาใหม่ Nothing Phone
ฮะ ที่อาจจะไม่ ได้มีกระจกหรือ ฟิล์มขาย
3A Pro
3A Pro
ฮะ
มีแล้ว
ออกมาวันที่ 1
ตัดได้เลย
ขายวันที่ 1วันนี้วันที่
4
4มีแล้วตัดได้เลยค่ะ
ก็ตัดได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตัดได้
โอ้ดีจัง
นาฬิกาฟิล์มโทรศัพท์แล้วก็แท็บเล็ตค่ะ
ฮะ ครับผม ครับ
แล้วก็ยังมีเคสชื่อน้องแคร์ค่ะ
นี่น้องแคร์น้องแคร์อันนี้เคสนะครับ ชื่อยี่ห้อแคร์นะครับโอ้แล้วอันนี้คือหมวก
แคร์มาแล้วนะคะ บวกค่ะรับไปสักใบไหมคะ
ของเขา โอ้โหทรงมันดูสวยดีนะฮะแต่ว่าไม่น่าจะใส่ได้วันนี้เพราะว่าทรงผมพี่หลามตอนนี้นะห้ามใส่หมวก
ครับ
นะฮะถ้าใส่แต่ได้นะไม่ยุบไม่ยุบ
<laughs> อ่า
ใส่ได้นะฮะเจ๋งดีเจ๋งดีครับ
ครับผม
ขออนุญาตนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม
รับเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจ๋งดีเจ๋งดีนี่ผมใส่หมวกอ้าวนี
นะ
สวัสดีครับ
่เป็นไงครับพี่
ไลฟ์อยู่เหรอครับ
ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิปครับเป็นไงครับมางาน KOAN Showcase
ดีครับของเยอะมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นที่ได้เจอแบรนด์ครับ
ฮะ ชอบอะไรชอบอะไร
ที่ไปดู Aqara ที่ใช้ Aqara อยู่แล้ว
อาคาร่า เรายืนขวางประตูอยู่เราหลบกันเถอะครับ
ใช้อยู่วิ่งเข้าทุกวันเขาเรียกไปถ่ายรูปครับพี่
อ๋อโอเคได้ครับได้ครับภาพหมู่นะครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับโอ้โหนี่ข้างในมีอีกมากมายเลยทีเดียวเอาไหนก่อนดีครับคุณฟุกครับ
เดี๋ยว ครับ เชิญด้านนี้ก่อนดีกว่าฮะอันนี้น่าสนใจมาก
ตัวไหนครับเอา
ตัวนี้ฮะ
นี่
ของ Bodyguard
บอดี้การ์ด
Bodyguard อันนี้เป็น
ชื่อเหมือนแบบว่าเป็นบอดี้การ์ดเรา
ใช่อันนี้เป็นฟิล์ม
นะฮะแต่จริงๆคือ
Red Light Converter
อ๋อ เดี๋ยวนะฮะมัน convert แสงสีแดงให้เป็นอะไรฮะ
แสง สีตัวนี้มันตัดแสงสีตัด blue light ออกไปแล้ว ก็ใช่แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น
blue light
convert เป็น red light ซึ่งมันมีผลดีต่อกับสภาพผิวของเรา
ฮะเหรอ
นั่นหมายความว่า นะฮะผมจะพูดดีหรือเปล่ายิ่งใช้โทรศัพท์นานก็บอกว่ายิ่งสายตาจะเสียนะยิ่งใช้นาน
ยิ่งขาว
ผิวหน้ายิ่งสวย
เดี๋ยวนะฮะแสงสีแดงมันช่วยอะไรกับผิวเราครับผมงง
มันช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูทำให้สภาพผิว
อ๋อเหรอ
ใช่ครับคุณภาพ
โอ้ผมไม่เคยรู้มาก่อน
ดีขึ้น
ว่าคุณสมบัติของแสงสีแดงมันจะเป็นอย่างนั้นได้
ครับ ใช่ครับ
นะฮะโอ้งงมากนะฮะไม่เคยรู้มาก่อนเลย นะฮะนี่ตอนนี้ผมใส่หมวกนี้เราเหมือนเฟรดดี้ศุกร์ 13
แล้วก็ <laughs> อะไรนี่ฮะเนี่ยฮะ get in touch of red light expose your tongue use
โอ้โห
นี่ ยิ่งใช้ยิ่ง
นะฮะ
ผิวพรรณ
แปลกดีครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่แปลกมากถึงเราจะไม่ค่อยเข้าใจมันก็ตาม นะฮะ
<laughs> ครับผม
ก็จะแปลกๆดีนะฮะอู้เจ๋งดีครับ โอ้นะฮะนี่แล้วพอยิงลงมามันกลายเป็นสีแดงเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่แหละฮะ
ครับ
อ๋อแล้ว
Russell, do you have your mobile phone or screen to show them?
Oh yeah.
ฮะ
So.
Yeah, please.
สำหรับ partner นะครับดูเบอร์ดูหมายเลขโต๊ะนะครับที่ด้านหน้าทางเข้านะครับ
เอ๊ะแต่หน้าจอก็ไม่แดงเนี่ยแต่อันนี้ทำไมเขายิงลงมาให้เป็นสีแดงได้
ต้องด้านข้างครับ
อ๋อด้านข้างต้องส่องข้างๆอ๋อนี่ไงตรงขอบ
ถ้าพี่หลามเห็น ใช่ฮะ ใช่ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นสีแดง
เนี่ยเขาจะเห็นเป็นสีแดงเลยคือมันก็ เหมือนมันทำสีแดงขึ้นมาจากแสงสีฟ้าโอ
ใช่ครับใช่ครับ ตัวนี้มันจะ cut blue light ออกไปแล้วก็ convert แสงจากโทรศัพท์ให้มันเป็น
้ ฮะ โอ้
red light
งงเลยนะฮะเออเจ๋งดีฮะเจ๋งดี
นะฮะ
โห Amazing ครับ Amazing
That one's for you.
Oh this is for iPhone 16 Pro Max. Oh yes, thank you, thank you very much.
You're very welcome.
Yeah, thank you very much. Yeah. โอ้โหนี่ให้มาเลยนะครับหนึ่งอันเดี๋ยวผมต้องเอาไปแปะดูนะฮะพอดีกระจกแตกพอดีครับ
ครับผม <laughs> เยี่ยมเลยฮะต่อไป
นะฮะได้ใส่เลยฮะ
เป็นแบรนด์ช็อคอันนี้ที่เราเจอกันข้างหน้านี้ก็มี
ใช่อันนี้ Open Fit นะครับก็ลองสาธิตการจุ่มน้ำให้ดูเลยนะฮะนี่เราก็จุ่มน้ำกันให้ดูแล้วก็มีช็อครุ่นอื่นๆด้วย
อ่า ครับ
นะครับหลายๆรุ่นก็อยู่ตรงนี้ Open Run Pro นะฮะ Open Fit Air นะครับโอ้โฟกัสไม่เข้านะฮะเดี๋ยวขอแต่งโฟกัสนิดหนึ่งขออนุญาตโฟกัสชึบนี่นะฮะมาแล้วครับ นี่ Open Fit Air นะครับแล้วก็ Open Swim นี่เอาเนี้ยไว้ว่ายน้ำโดยเฉพาะเลยนะฮะเอาไว้ว่ายน้ำโดยเฉพาะเลย
อ๋อโอเค นี่หรอ
นะครับ นะฮะ น่าสนใจเลยมีหลายรุ่นให้ดูนะครับ หลายคนก็ชื่นชอบนะฮะออกกำลังกายกับหูฟังช็อค
ครับเอาตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ mobile accessory นะฮะก็เป็นพวกเคส
นี่ เป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งส่วนใหญ่จะออกไปทางแบบว่าทรงหนังๆหน่อย
ใช่เขาเป็นหนังเขาบอกว่าเน้น
ใช่ไหมฮะ
journey ของตัว product
ใช่
หนังนี่ยิ่งใช้ไปยิ่งไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอฮะ
ยิ่งมีสีสันของเขาจะเริ่มเปลี่ยน
สีสันมันก็จะไปตามลักษณะการใช้งานใช่ไหมฮะโอ้นี่เลย
ใช่ถูกต้องถูกต้องฮะซึ่งเขามองว่ามันเป็นคอนเซปต์ของแบรนด์เขาคือ
ดีเลยครับ
enjoy every journey
โอ้โหนี่เท่มากนะครับทรงสวยดูคลาสสิกเหมาะสำหรับแบบว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย
ครับผมเด็ก
แบบผม
วัยทำงานนะฮะวัยผมมอง
แต่งตัวแค่ชั่วหน่อย
ใช่ผมมองว่าจริงๆทุกเพศทุกวัยสามารถใช้ได้นะฮะตัวนี้
นะฮะ ครับผม นี่คือแบรนด์ Alto นะครับ
เพราะ เพราะหนังคลาสสิกอยู่แล้ว
ครับผมนะฮะ
ใช่ครับ
สวัสดีครับพี่เอ็มครับนี่พี่เอ็มคาโจชินะครับนี่นะฮะก็กำลังเดินถ่ายคลิปอยู่ครับเดี๋ยวเดินลุยไปเลยนี่คุณตั้มกูแซบนี่นะฮะโอ้โหคนดังนั้นเลยคุณนบเอ็กซ์ตรีมไอที
เดี๋ยว
โอ้โหแต่ละท่านนะฮะ รวมดาวสาวสยาม
ครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่แบรนด์ Divoom ดีไหมฮะ
มาครับ นี่ฮะอะไรฮะอันนี้ออกแนว8 บิตนะฮะ
Divoom ใช่ครับ
8บิต
Divoom
ดีบูมอ๋อแบรนด์นี้ผมรู้จักดีบูมดีบูมนะฮะนี่โอ้โห
อ่า ครับผม ของเขาเนี่ยจะดังในส่วนของตัวที่เป็น
มีลำโพง
Pixel เป็น
ฮะ
portable speaker
ครับผม
นะครับ
นี่นะฮะเป็นลำโพงเล็กๆน่ารัก
ก็จะตัวนี้ก็จะเล่นเกมได้ด้วยเป็นเกมเหมือนเป็น Pixel
มีเกมด้วย นี่อันนี้นี่มีไมโครโฟนด้วยเป็นคาราโอเกะเซ็ต
Art เป็นคาราโอเกะใช่ครับเขาเรียกกับไมค์ของเขาไมค์ของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเสียงได้
นะฮะเก๋มากทรงคลาสสิกมาก ฮะเปลี่ยนเสียงได้ด้วย
นะฮะ ใช่ครับเดี๋ยวผมขอ
นี่
สวัสดี
อ้าว
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
นะฮะ
ฮัลโหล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 
นี่ครับ พี่กวงครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นะฮะ เปลี่ยนเสียงให้ดูครับกำลังจะ
test
เปลี่ยนเสียงให้ดู
test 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 test
ดีบูม เจ๋งเลย
เปลี่ยนจากเสียงหนักๆหน่อย
<laughs> เออโอ้ย
ดูแบบเสียงโรคจิต
วิ่งนี่มันเสียงดาร์ธเวเดอร์เนี่ยครับ
ใช่ใช่ อีกอันนึงก็จะเป็นเสียงแบบ
<laughs> ฮะ
จะมีเสียง chipmunk เดี๋ยวนะฮะ
มีเสียง chipmunk ด้วย
ครับ test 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 test
โอ้ย เจ๋งเลยครับ
เขาจะเปลี่ยนได้ประมาณ8เสียงนะฮะก็
แค่รูปทรงก็คลาสสิกแล้วอ่ะ คือลูกเล่นนี้ไม่ต้องพูดถึงกระเป๋าแบบเนี่ยเป็น
ใช่
dot ลายแบบ dot แบบนี้ก็มีนะครับเก๋มากเลยนะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ
ครับ
ที่อยู่ในเครืออู้อันนี้จอใหญ่มาก
ใช่อันนี้ตัวสินค้าใหม่ของเราเป็น
โอ้โห
Cyber Back นะฮะ
ฮะ
ตัวพิกเซลของเขาเนี่ยก็จะ
เท่เลยอ่ะ อันนี้คนขี่มอเตอร์ไซค์ควรใส่นะเพราะจะทำให้คุณเห็นชัดมาก
นะฮะ ใช่ใช่ จริงๆ
นะฮะ
ใช่ใช่เห็นด้วย
จะเห็นคนทุกอิริยาบถแล้วคุณก็สื่อสารผ่านด้านหลังได้เลย
จริงๆใช่ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่สกูตเตอร์นิยมซื้อไป
นะฮะ โอ้เยี่ยมเลย
ใช้นะครับ
นะครับ ครับผม
ครับ
ครับผมมาครับเรามาเซลฟี่กับพี่ปีเตอร์กวงกันครับ นี่แล้วผมใส่หมวกนี้โดยที่
สวยมาก
ใส่หมวกนี้โดยที่ทรงผมไม่เสียด้วยนะฮะนี่เป็นไงฮะสุดยอดไหมฮะ
เดี๋ยวผมจะเห็นแล้ว
ช่วยพี่หลาม
อาจจะไปแล้วฮะ
ติดคอนเสิร์ต
โอ้
ต้องนั่งแล้ว
โอ้ดูคอนเสิร์ตโอ้โหน่าอิจฉาครับ
โอเค
ซื้อบัตรไว้
ต้องให้แบร์ไปนั่งด้วย
ดูคอนเสิร์ตบอดี้สแลมซะด้วยแม่เสียดายครับคุณผู้ชม
พี่หลาม
ในงานเนี่ยเขายังรื่นเริงกันอยู่เลยนะครับ ยังทานอาหารกันอยู่เลยแต่ผมว่าต้องไปรับลูกๆแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ว่าจะพาเดินชม นี่ยังพาชมไม่ทั่วเลยนะครับสำหรับสินค้าของทาง KOAN นะครับ เยอะมากๆจริงๆแต่อย่างน้อยๆวันนี้ผมก็ได้หมวกสวย1ใบ <laughs> กลับบ้านนะครับงั้นขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสในโอกาสหน้าอาจจะพามาชมผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแบรนด์ใหม่ๆที่ทาง KOAN ได้นำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับใส่หมวกเลยโดยที่ทรงผมพี่หลามไม่เสียนี่เป็นไงฟับ เท่ไหม บ๊ายบายครับ